สวัสดีค่ะ พบกับนาอีกแล้วนะคะ วันนี้นาจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องของการยื่นกู้นะคะสำหรับลูกค้าหลายๆกลุ่มว่าช่วงนี้กู้ยากหรือกู้ง่ายกัน ไปกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้ากลุ่มธุรกิจส่วนตัวหรือว่าลูกค้าฟรีแลนซ์นะคะ เดี๋ยวนาขอแยกเป็นสองส่วนก่อนนะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มธุรกิจส่วนตัว สิ่งที่ต้องใช้อันดับแรกเลยก็คือเอกสารส่วนตัวของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ ถ้าลูกค้ามีคู่สมรสขอทะเบียนบ้านบัตรของคู่สมรสแล้วก็ทะเบียนสมรสด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าเคยมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล อันนี้นาขอด้วยนะคะจำเป็นจะต้องมีเหมือนกันค่ะสำหรับเอกสารรายได้สำคัญและจำเป็นจริงๆเลยนะคะ หนึ่งค่ะ ทะเบียนการค้านะคะ ลูกค้าจะจดเป็นทะเบียนการค้า จดเป็นหจก.หรือว่าจดเป็นรูปแบบของบริษัทก็ได้นะคะ ข้อสองค่ะ เดินบัญชีใน statement นะคะ ธนาคารจะขอดูย้อนหลัง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ บัญชีรับจ่ายนะคะ กรณีลูกค้ามีต้นทุนนะคะ ลูกค้ามีกำไร รายวัน รายสัปดาห์ หรือว่ารายเดือนก็ได้สำหรับบัญชีรับจ่ายนะคะ โอเคค่ะ สำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ ถามว่าธุรกิจที่มีหน้าร้านกับธุรกิจออนไลน์เหมือนกันไหม จริงๆเป็นกลุ่มธุรกิจส่วนตัวเหมือนกัน แต่จะแยกกันตรงนี้ค่ะ ถ้าธุรกิจหน้าร้านจะประกอบไปด้วยสัญญาเช่าที่จำเป็นจะต้องมีให้กับธนาคารนะคะ ส่วนธุรกิจออนไลน์เขาไม่มีหน้าร้านเขาใช้อะไร ธุรกิจออนไลน์ก็จะใช้เป็นในเรื่องของเพจ Facebook นะคะ TikTok ไอ จี อันนี้ก็เหมือนหน้าร้านออนไลน์ของเราที่ใช้ประกอบในการยื่นกู้อยู่แล้ว นอกจากสัญญาเช่าหน้าร้านที่จำเป็นสำหรับธุรกิจส่วนตัวแล้ว ข้อถัดมาที่จำเป็นก็คือบิลซื้อบิลขายนะคะ บิลซื้อบิลขายหมายรวมไปถึงต้นทุนที่ลูกค้าจะมีเกิดขึ้นมา เช่น เราซื้อของเข้ามาในร้านที่จะขายก็จะต้องมีสลิปมีบิลซื้อนะคะ หรือถ้าเราขายของออกไปก็จะต้องมีบิลหรือว่าสลิปเงินโอนจากลูกค้า อันนี้คือบิลซื้อบิลขายที่เปรียบเทียบให้ลูกค้าฟัง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านหรือว่าธุรกิจออนไลน์ต้องมีบิลซื้อบิลขายในการประกอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแม่ค้าแผงลอยในตลาดสดนะคะ ถามว่าต้องใช้เอกสารอะไรในการยื่นกู้นะคะ ตัวเนี้ยถ้าเป็นที่มีหน้าร้านที่ฟิกก็คือสัญญาเช่า ออนไลน์ก็คือเพจ Facebook ไอ จี TikTok แต่ถ้าเป็นหน้าร้านที่เป็นแผงพวกนี้จำเป็นจะต้องใช้สัญญาเช่า ก็คือสัญญาเช่ารายวันที่จะมีการเก็บรายวันนะคะ หรือว่าบิลค่าน้ำค่าไฟ อันเนี้ยใช้ได้นะคะ ประกอบกับธนาคารจะต้องลงตรวจหน้าร้านทุกธุรกิจแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์ ธนาคารก็ต้องเข้าไปดู ตอนที่คุณไลฟ์สด หรือว่าหน้าร้านที่คุณมีฟิกแผงอยู่แล้ว เป็นสัญญาเช่า ธนาคารก็ต้องลงไปดู หรือว่าหน้าร้านที่เป็นแผงลอย อันเนี้ยธนาคารก็ต้องลงไปตรวจสอบกิจการอยู่แล้วค่ะ ต้องดูก่อนว่าวงเงินที่ลูกค้าจะใช้อ่าอย่างเช่น ช่วงนี้นาแนะนำเป็นตัว กาด้า X สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ตัว สี่ล้านเก้าของโครงการอาณาสราเนาะถามว่าลูกค้าต้องเดินบัญชีเท่าไหร่นะคะ กรณีที่ภาระหนี้ลูกค้าไม่เยอะนะคะ แนะนำให้เดินบัญชีอยู่ที่เดือนละ สามถึงห้า แสนบาทต่อเดือน ก็มีการเป็นเงินหมุนเวียนเราซื้อของบ้างเงินเข้ามาในบัญชีบ้างอ่ะหมุนออกไปซื้อของบ้าง ขายของก็มีโอนเงินเข้าบัญชีบ้าง อันนี้คือเรียกว่าการหมุนเวียนของเงินในบัญชี ที่สำคัญของธุรกิจออนไลน์เลยอันนี้สำคัญมากๆค่ะ กรณีที่เราจะส่งของให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะส่งในเรื่องของเคอรี่แฟดหรือว่าไปรษณีย์นะคะ อันนี้เราจะต้องเก็บหลักฐานในการส่ง เพื่อที่จะยืนยันกับทางธนาคารว่าเรามีการซื้อขายสินค้าจริง ส่งสินค้าจริงค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มถัดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเอกสารส่วนตัวเหมือนที่เกริ่นไปข้างต้นนะคะ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือนค่ะ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ ถามว่าเคยมีลูกค้าบางรายตั้งคำถามกับนาว่า มีสลิปแล้วจำเป็นต้องใช้หนังสือรับรองเงินเดือนด้วยหรือเปล่า นาแจ้งเลยค่ะว่าจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าธนาคารจะต้องยืนยันว่าหน่วยงานมีการรับรองเงินเดือนเราเท่านี้ แล้วก็สลิปเงินเดือนตรงตามที่หน่วยงานรับรองเงินเดือนไหม คือเอกสารจะต้องชนกันแล้วก็ประกอบกัน ถามว่าทวีห้าสิบอันนี้จะเป็นกลุ่มในเรื่องของพนักงานบริษัทค่ะ พนักงานบริษัทจำเป็นจะต้องมีทวีห้าสิบไหม ถ้ามีได้จะเป็นการการันตีรายได้ลูกค้าได้มากขึ้น โอกาสผ่านลูกค้าจะมีสูงขึ้น แต่ถ้าไม่มีธนาคารก็จะมีการโทรสอบถามหน่วยงานที่เราทำอยู่ว่ามีการทำงานจริงไหม รายได้เท่านี้จริงไหม แต่ถ้าเรามีทวิ อันนี้มันจะเป็นการการันตีว่ารายได้เราเท่านี้จริงๆ เพราะเรามีการเสียภาษีชัดเจนค่ะ ถามว่ากลุ่ม เอ็ม โอ ยู เป็นแบบไหน ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าช่วงนี้ธนาคารบางธนาคารนะคะ บริษัทประเภทจำกัดมหาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ซี พี เอฟ True เอ ไอ เอส หรือว่าบริษัทอื่นๆที่มี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารนั้นๆนะคะ ตัวนี้นอกจากลูกค้าจะได้อัตราดอกเบี้ยถูกแล้วนะคะ ลูกค้ายังสามารถกู้ได้ ร้อยบวกอีก สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ เกณฑ์ของ แอล ที วี เป็นแบบนี้ค่ะ กรณีเมื่อก่อนลูกค้าซื้อบ้านหลังที่สอง หลังที่สาม อ่ะหลังที่สอง กู้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังที่สาม กู้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหลังสอง หรือว่าหลังสาม ลูกค้ากู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ top up อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ค่าโอนค่าจดจำนองที่รัฐบาลปรับให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ค่าโอนโครงการอาจจะจ่ายฟรีให้ค่ะ แต่สำหรับค่าจดจำนองสมมุติว่าลูกค้ากู้บ้านตัวกาด้า X เรา สี่ล้านเก้า เมื่อก่อนลูกค้าจะต้องจ่ายค่าจดจำนองที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าลูกค้าจ่ายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เห็นไหมคะ บอกลูกค้าแล้วว่าไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมเอกสารนะคะ เกณฑ์ แอล ที วี ของแบงก์ชาติค่ะ ค่าโอนค่าจดจำนองที่รัฐบาลช่วยเหลือนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีบ้านได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ แค่ลูกค้า walk in มาดูบ้านตัวอย่างแล้วก็คุยกับน้องเซลล์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ